อลิสาค่ะ
มาด้วยกันใช่ไหมอ่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะคนนี้
ชื่อเทมครับ
เป็นอะไรกันคะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อน เขินทำไมอ่ะ ทำไมต้องเขิน น้องอลิสามีชื่อเล่นไหมคะ
พิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์วันนี้น้องเหมือนน้องพิมพ์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนเทมคนนี้ ถือไหม
ก็เราก็รู้จักมา4 ปีแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเรียนจบแล้วอะไรเงี้ย ก็
พูดดังๆพูดดังๆ
เราคบกันไหม
ว้าว เดี๋ยว
ว้าว
อะไร
ยังไงเล่า
เดี๋ยวก่อน
เอา
อะไรอ่ะ
เอา
อ่ะถือไว้ น้องพิมพ์เป็นสาวเป็นนาง ยังไงคะ
เออเขาก็ดูแลเราแบบทั้งเรื่องการเรียนเรื่องแบบเวลาไม่สบายแบบเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันก็ตลอดอะค่ะ
แต่ก็ยังไม่เคยขอเขาเป็นแฟน เฮ้ยยังไงแล้วเราอะ เอาถือไหม
ก็ ที่ดูแลที่เป็นห่วงตลอดก็เพราะว่าชอบตั้งแต่วันแรกเลย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวชอบแล้วทำไมไม่บอกเขาชอบแล้วทำไมไม่บอกปล่อยให้เขาบอกก่อนทำไม
แล้วให้ผู้หญิงเขามานั่งบอกอะไรเนี่ย
ก็หน้าผมเป็นอย่างเงี้ยแล้วหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่กล้าครับ
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็ต้องมีใจให้เราบ้างเราไม่รู้สึกเลยเหรอ
ก็ไม่อยากคิดไปเองครับ
ตกลงจะเป็นแฟนกันไหมเนี่ย
เป็น
เป็นแล้ว
ไอ้ป๋า